สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมนตรี จันทร์อ่อน ม หนึ่งทับหก เลขที่สิบสี่ครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องเด็กใหม่สอง ซึ่งมีทั้งหมด แปด ตอน แต่ละตอนจะมีความชั่วร้ายหรือสิ่งไหนก็ตาม ถ้าพวกคุณรู้ เราจะมาฟังประวัติแนนโนก่อนนะครับ แนนโนะ เธอคือธิดาซาตาน ผู้รู้เท่าทันและเห็นกิเลสของมนุษย์เป็นเรื่องสนุก และได้กลับมาเปิดโปงความชั่วร้ายตีแผ่ความลับดำที่ถูกซุกซ่อน พร้อมลงโทษผู้กระทำผิดให้ได้ใช้ชดใช้กรรมอย่างสะสม แนนโนะผู้ทวงคืนยุติธรรมไม่ได้มีเพียงแค่ครั้งเดียว เป็นสาวปริศนาและปรากฏและคอยติดตาม ความลับที่น่าตกใจอย่างที่สุดและถูกเปิดเผยต้องเผชิญหน้าความท้าทาย ตอนที่หนึ่ง นักล่าแต้ม นานายเป็นเด็กหนุ่มสุดฮอตในโรงเรียน ทั้งนักกีฬาและประธานนักเรียน แต่อีกมุมหนึ่งเขาคือเสือผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่มีความสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนผู้หญิงในโรงเรียนแบบไม่เลือกหน้า มักจะทำพวกเธอท้องและเขาไม่รับผิดชอบจนพวกเธอต้องจบการทำแท้ง เมื่อกลางเทอมของภาคเรียนที่หนึ่ง แนนโนได้ย้ายเข้ามา จนทำให้น้านายสนใจเธอขึ้นมาทันที ทั้งสองคนได้มีความสัมพันธ์ในห้องตู้เซฟทั้งคู่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเร่าร้อนในเวลา สามวัน สามชั่วโมง สามสิบสามนาที และความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องจดจำและการกระทำของตนเองคือน้านายท้อง ตอนที่สอง แอป True Love คุณครูนฤมลเป็นคุณครูที่เข้มงวดเรื่องเพศสัมพันธ์ในโรงเรียนหญิงล้วน ต้องแก้สถานการณ์เร่งด่วน เนื่องจากโรงเรียนอภินที่รักของเธอมีปัญหาเรื่องการเงิน ครูใหญ่จึงตัดสินใจรวมโรงเรียนชายล้วนที่อยู่ติดกัน ซึ่งครูนฤมลจึงออกกฎหมายเข้มงวดมาเรื่อยๆ จนแนนโนต้องแก้ไขปัญหาอย่างใช้แอป True Love ที่ไม่สามารถบอกตัวตนฝ่ายตรงข้ามได้ มีวันหนึ่งคุณครูนฤมลถูกไล่ออกจากโรงเรียน เนื่องจากทำร้ายเด็กนักเรียน เมื่อตอนเข้าแถวหน้าเสาธงเสร็จ คุณครูนฤมลได้พูดกับนักเรียน และแนนโนะได้ทำการใช้แอป True Love เปิดเผยตัวตน ซึ่งนักเรียนทุกคนเข้าหาคู่ตนเองที่ใช้แอป True Love ของครูนฤมลก็ได้เปิดเผยตัวตน ซึ่งคู่ของเขาคือครูลินดา ทั้งสองคนเจรจาหน้าเสาธง จนครูนฤมลเข้าใจเรื่องเพศสัมพันธ์อย่าง แอล จี บี คิว คุณครูทั้งสองคนได้จบหน้าเสาธง ส่วนแนนโนะก็ได้ทำภารกิจเสร็จสิ้น ตอนที่สาม มินนี่สี่ศพ มินนี่เป็นเด็กนักเรียนที่มีฐานะร่ำรวย เธอถูกอาจารย์เรียกพบผู้ปกครองข้อหาทุจริตการสอบ และคุณพ่อของเธอใช้เงินแก้ปัญหา ครั้งนี้คุณพ่อของเธอโกรธมาก จึงลงโทษกักด้วยกักขังบริเวณ แต่มินนี่ไม่แคร์สิ่งใด ไม่สำนึกตนเอง และคืนวันหนึ่ง มินนี่ขับรถออกไปข้างนอกด้วยสภาพมึนเมา ระหว่างขับผ่านหน้าโรงเรียน เธอบังเอิญไปชนรถกับรถสองแถว ทำให้เพื่อนร่วมโรงเรียนของเธอเสียชีวิตลงถึงสี่ศพ และแนนโนะเป็นผู้เบื้องหลังกรรมตามทันที่มินนี่ต้องสำนึกที่ตนเองกระทำไว้ ตอนที่สี่ กำเนิดยูริ โรงเรียนที่เต็มไปด้วยลูกขุนหนูผู้ร่ำรวยและมีเด็กใหม่อย่างแนนโนะย้ายเข้ามา แนนโนะสนใจกลุ่มเด็กสาวสามคน คือ นาน่า ทับทิม และยูริ ขอเข้าร่วมกลุ่มด้วย นาน่าและทับทิมผู้มีฐานะร่ำรวย ยูริมีฐานะยากจน นาน่าและทับทิมเป็นสาวแสนดีคบเพื่อนโดยไม่สนใจฐานะ แต่ความเป็นจริงทั้งคู่กลับใช้ยูริเหมือนคนรับใช้เป็นประจำ หลอกใช้ยูริต่างๆนานา โดยเอาความเป็นเพื่อนแลกเป็นเงินเป็นตัวล่อ นาน่าทับทิมเป็นผู้เบื้องหลังแอบถ่ายหญิงสาวหลายคน หลอกไปมีเพศสัมพันธ์ ถึงทั้งคู่มีฐานะร่ำรวยแต่เอาคลิปไปขายต่อ แนนโนะเป็นตัวล่อและแนนโนะแสดงละครเพื่อนาน่าและทับทิมรำคาญจนทั้งคู่ทำร้ายแนนโนะจนตาย จากนั้นยูริเป็นผู้เบื้องหลังทั้งหมด และยูริให้ผู้ชายทั้งสองคนให้ออกไปจากห้อง แต่ผู้ชายสองคนได้จับเธอกดน้ำจนตาย และยูริได้เลือกแนนโนะที่ทำให้เธอมีชีวิตอีกครั้ง อย่างแนนโนะร่างสอง ตอนที่ห้า รับน้อง เค หัวหน้าในการจัดกิจกรรมน้องใหม่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เมื่อรับน้องนั้นเกิดความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแนนโนะเป็นน้องใหม่เธอได้แสดงจุดยืนเพื่อคัดค้านการรับน้อง ซึ่งรุ่นพี่เคได้เปลี่ยนแปลงเป็นน้อง แม้แต่เขามหาวิทยาลัยไหน แต่สุดท้ายเรื่องราวอดีตตามมาหลอกหลอนอย่างรุ่นพี่แนนโนะที่เขาคิดว่าแนนโนะตายไปแล้ว และแนนโนะอย่างรุ่นน้องเคที่รุ่นพี่เคเคยพูดไว้ในอดีตว่าเจอพระไม่เป็นไรถ้าเจอรุ่นพี่ต้องไหว้ ตอนที่หก ห้องสำนึกตน ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีกฎระเบียบเข้มงวดเพื่อบังคับนักเรียนปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เมื่อแนนโนได้เข้ามา เธอนั้นไม่รู้สึกว่ากฎเป็นธรรมและล้าสมัย เธอจึงแหกกฎทุกอย่าง ถึงครูฝ่ายปกครองจะสั่งลงโทษเธอแค่ไหน แต่สุดท้ายเธอก็แหกกฎได้อยู่ดี จากนั้นนักเรียนใหม่อย่างยูริ เธอขออาสาสมัครหัวหน้าสารวัตร แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอดเหมือนกัน และนักเรียนบางคนและหลายคนก็มาลุกขึ้นสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงกฎที่ไม่เป็นธรรม ตอนที่เจ็ด เจนนี่เอ็กซ์ เจน หรือเจนนี่เอ็กซ์ เป็นเน็ตไอดอล แต่เธอเหนื่อยและต้องเสแสร้งเป็นไอดอลและจะหลบหนีพ่อแม่ที่หากินชื่อเสียงเงินทองที่เธอหาให้พ่อแม่ วันหนึ่งเธอเจอแนนโนที่ย้ายเข้ามาใหม่ และพูดหว่านล้อมจนเธอต้องตัดสินใจออกจากวงการเน็ตไอดอลและเปลี่ยนตนเองใช้ชื่อว่าโรซี่ แต่กลับหลบหนีไม่ราบรื่นที่คาดคิดไว้ เพราะยูริไลฟ์สตรีมเพื่อแฉแผนลวงโลกของเจนนี่เอ็กซ์ พร้อมพร้อมเจนที่จะไปต่อกับแนนโน แต่สุดท้ายแนนโนหักหลังเจนนี่เอ็กซ์ทั้งหมด จนเธอเสียชื่อเสียงและเสียไอดอลขวัญใจทุกคน ตอนที่แปด อวสานแนนโน จุนโกะ เด็กสาวอ่อนแอด้วยด้วยโรคประจำตัวและนั่งรถเข็นเป็นประจำ แต่เธอมีความสามารถชนะการแข่งขันชีววิทยาโอลิมปิกระหว่างประเทศได้ ส่วนครูหวานเป็นแม่ของเธอและครูพยาบาลก็ดูแลเอาใส่ใจ แต่ครูหวานกลับปิดความลับบางอย่างหลายๆอย่าง และแนนโนะบุกข้อสงสัยหลายๆอย่างหลายๆอย่างเพื่อเพื่อให้ครูหวานยอมรับ แต่ยูริคอยติดตามเบื้องหลังกับจุนโกะไว้ แต่สุดท้ายครูหวานและจุนโกะไล่แทงกันจนสุดท้ายแนนโนะต้องมาปิดฉากปัญหาทั้งหมด และข้อคิดในเด็กใหม่สองสอนให้รู้ว่า คิดให้ดีก่อนจะลงมือทำอะไร จากแนนโนะ